สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยประจำวันที่ เก้า เมษายน หกห้า นะคะ ตัวเด่นเฉพาะกิจก็คือ เก้า กับ ศูนย์ เนาะ ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ สี่ เล่นตัวเด่นดีกว่าเนาะ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าสอง เด้อ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า แล้วก็มี หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ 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 หก สี่ แปด สี่ เก้า สามตัวก็มี แปด หนึ่ง หก สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หก ต่อไปเป็นพิเศษ เฉพาะกิจพิเศษปกติ เลขมันจะมากลุ่มเดียวกันนะคะ ทั้งสาม ทั้งสามนอยเนี่ย ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ หนึ่ง เนาะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สามศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด สี่หนึ่งสอง เก้าหนึ่งเจ็ด ต่อไปเป็นปกติ อย่าลืมนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติเลขมันมาตัวเดียวกันเนอะ ตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ เก้า นะคะ ก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่แปด สามตัวก็ สองหกสี่ หกศูนย์สี่ ศูนย์หกเก้า สามหกศูนย์ ต่อไปเป็น วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ หก กับ ห้า ตัวรองก็คือ สอง กับ แปด เนาะ หก ก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด ห้า ก็ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า สอง ก็ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองหก สองแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดหกศูนย์ ห้าแปดหก หก แปดหกสี่ สี่หกศูนย์ สองศูนย์สี่ เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวทางแล้วก็ให้รูดศูนย์สี่เก้าเนาะ แต่ตัวรูดมันก็สู้ตัวแนวที่เราวางไม่ได้หรอกเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนทุกคลิปนะคะ เขาก็จะมีคำเตือนมา ไม่ให้เล่นการพนันทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง แต่มันไม่บันเทิงหรอกเราว่า แต่มันลุ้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 นกันมันดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ